สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับช่อง Aum On Tour วันนี้ดูสภาพครับ ไม่เอื้ออำนวยที่จะออกไปสำรวจหมาย ให้กับน้าๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เข้าสตูดิโอไปหาความรู้กันดีกว่าครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ติดตามช่วงสติข่าวครับ บาปหรือบุญกับการนำปลาซึ่งเป็นปลาช่อนยักษ์อเมซอนเนี่ยไปปล่อยในหนองน้ำในบึงน้ำเอ๊ะนี่เป็น alien species นะ อันตรายหรือเปล่า มันจะไปทำลายสัตว์ท้องถิ่นที่อยู่ในบริเวณแหล่งน้ำนั้นไหม คุณผู้ชมครับ ปลาช่อนยักษ์อเมซอนหรืออาราไพมาถ้าอาราไพมาเนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียกติดปากคนไทยก็คือปลาช่อนยักษ์อเมซอนนั่นแหละครับ เรามาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นหน่อยหลังจากโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลบอกว่าเนี่ยดูสิ คนเอาปลาช่อนยักษ์อเมซอนไปปล่อยลงไปหนองน้ำในพื้นที่ตำบลหนองกระทิงที่จังหวัดลำปาง หลังจากนั้นหลายคนพอเห็นข้อมูลนี้เลยกังวลว่าเอ๊ะจริงไหมนักข่าวของเราตามไปเลยครับ กับจุดที่มีการปล่อย ปรากฏว่าจุดนั้นเขายอมรับว่ามีการนำปลามาปล่อยจริง ๆ นะอ้าวนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น และจากนี้ไปเราควรจะต้องระมัดระวังอย่างไร เพราะปลาช่อนยักษ์อเมซอนนี้ ถ้าคุณรู้จักเขามากขึ้นแล้ว คุณอาจจะ ความสงสารก็คงมีอยู่นะฮะ แต่อาจจะลดลงมาเล็กน้อย เพราะอะไรเอามาหาคำตอบพร้อมกันครับ สืบเนื่องมาจากว่าปลาช่อนยักษ์อเมซอนเนี่ยหรือปลาอาราไพมาเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ลำตัวของเขาคุณผู้ชมดูนะครับ ค่อนข้างจะกลมแล้วก็เรียวยาว จะมีความคล้ายคลึงกับ ปลาช่อนในบ้านเราแล้วก็ปลากรายนะครับเนี่ยดูหน้าจอไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วการเติบโตของปลาช่อนยักษ์อเมซอนเนี่ย ภายใน 1-2 ปีเนี่ยจะโตเร็วมาก น้ำหนักตัวเนี่ยจะหนักกว่า 400 กิโลกรัมเลยนะครับ เรียกว่าโตวันโตคืนเลยแหละฮะอาหารหลักๆของเขากินปลาเล็กปลาน้อยสัตว์น้ำขนาดเล็กเนี่ยเขากินหมดเลยครับ หรือแม้บางครั้งถ้าเกิดเขาตัวใหญ่มากพอเขาตวัดดีดตัวเองขึ้นมาเหนือน้ำ งับลิง หมา นก แล้วก็กินฮะเนี่ยแหละครับเลยทำให้บางคนบอกว่างั้นลดความสงสารลงมาเล็กน้อยก็แล้วกัน คุณผู้ชมครับ ปลาช่อนยักษ์อเมซอนเนี่ย เข้ามาบ้านเรา คนเห็นแล้วสงสารไม่กล้าเลี้ยง เอาไปปล่อยในบึงน้ำหนองน้ำในพื้นที่อภัยทาน เราจะได้บุญ เราจะได้บาป เราจะเป็นการซ้ำเติมสัตว์ในพื้นที่นั้นไหมอันตรายหรือเปล่า ฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นกรรมการจากมูลนิธิสืบนาคเสถียรครับ
มันเป็นปลาตระกูลใกล้เคียงกับปลากรายของเรานะครับลักษณะรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไปคล้ายทางปลาช่อนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นญาติกับปลาช่อนเลยครับถิ่นกำเนิดของมันอยู่ทางอเมริกาใต้ปัญหาหลักคือเขาเป็นปลาล่าเหยื่อเขากินเหยื่อทุกขนาดแล้วก็กินจุมากสิ่งที่เรากลัวก็คือมันก็จะไปเป็นผู้ล่ากินปลาพื้นเมืองของเรา มันก็ทำให้เสียสมดุลของระบบนิเวศเมื่อก่อนธรรมชาติเราไม่มีปลาล่าเหยื่อขนาดใหญ่แบบนี้อยู่ในแม่น้ำหรืออยู่กับปลาพื้นเมืองเราเนี่ยปรับตัวกันมานานถ้ามีปลาที่เป็นนักล่าพิเศษเข้าไปเนี่ยโอกาสที่ปลาพื้นเมืองหลายชนิดก็จะหายสูญหายไปหรือว่าลดจำนวนหรือว่าองค์ประกอบของในระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดของเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะครับ
ถ้าเราเจอหรือถ้าเรามีเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ ให้เขาจัดการดำเนินการกันไป เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะจัดการกับพวกสัตว์แปลกๆเหล่านี้อย่างไรเนี่ยนะฮะความไม่รู้ของเรามันอาจจะเกิดผลกระทบตามมาได้ จริงๆแล้วน่ากลัวมากนะ มันไม่ใช่แค่ปลาช่อนยักษ์อเมซอนเท่านั้นนะ
ครับ
ครับ
ฮะยังมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดที่มาจากต่างประเทศ
อ่
เออ
แล้วก็เป็น
า
alien species
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ปลาซักเกอร์ใช่ไหม
อันนั้นด้วย
ใช่ไหม
ปลาหมอก็เจอ
อ่ะ มันก็มีความ
อืม
แล้วก็เต่าญี่ปุ่น
อืม
เนี่ยเหล่านี้
ส่วนของบ้านเราก็จะมีชะโดเนี่ยแหละที่เราไปโด่งดังไกลทั่วโลกเหมือนกันเนี่ยเออ
เออ
เหล่านี้ต้อง
แล้วก็ใช่
ครับ
ระวังไม่เช่นนั้นแล้ว
ครับ
ความตั้งใจดีของเรามันอาจจะกลายเป็นว่า
เออเออ
บุญจะได้เต็มๆมันกลาย
อ่
อืม
เป็นมีบาปติดตัวมาด้วย
า
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับนะผมก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้แล้วก็ดูกันเพลินๆนะครับ จะบาปหรือบุญอย่างไรก็ใช้วิจารณญาณนะครับนะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ